มาถางกัน ถางหญ้าสิขวดเอาแกบดำ เนาะ ข้างในเป็นแกบดำ มาเอาต้นนี้ก็เป็นแต่เสียดายเลย ดกดกแต่บัดกองว่าเฟียคักเฟียแน่ไหม พี่น้องว่าเป็นแต่ตัดออกบ่ แต่มาหกบาทอังมานี่แต่มันออกรถ เอาจังไดดี เสียดาย เสียดายแต่ว่าเฟียมากปกคุ้มคักคักโพดนี่ ที่เก็บออกหล่นละฮะ เสียดายก็เฮ็ดจังไดเนาะมันคุ้มผลเนาะ นี่ไหม ก็เสียดายอยู่ดอกแต่ว่าเอ้า ตัดออกมันหล่นละเอ้ามีดก็ได้ ตัดออกเพื่อจะเอาหน่วยมันไปต้มเฮ็ดน้ำยาล้างจานน้ำล่ะเพราะว่ามันเริ่มโลนหลายแล้ว มีดก็ได้โอ้ยมันเป็นมีดบ่นี่ นี่นะ ตัดออกโลดละ โลกคักโพดเว้ย สิมาค้างมื้อเช้าก็ว่าสิเฮ็ดให้มันร้อนออกได้ว่าสิเอายางใส่นี่ อันนี้บ่ร้อนบัดนี้เราคนมาฟันมันร้อนออก ร้อนเต็มอยู่ เก็บออกรถเถอะ ดูคักปีนี้ สิมาเคลียร์เอาแกบดำอยู่นี่พร้อมนะ ออกหน้ามันก่อน บ่ได้บ่มีกินก็มาเอาเด้อ หลายคัก โอ้ยเกลียดขี้ดินด้วยกันนี่ เก็บไปอัน นั่นล่ะ ต้มไปเฮ็ดเป็นน้ำยาล้างจาน ดีอยู่เด้ ดีอยู่ ปีว่าหันก็เอานี่แหละอาศัยเยอะกันอีกประมาณว่ามัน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  ประหยัดน้ำยาล้างจานเขาอีกไหมเขาต้มอันนี้ใส่ไหม ต้มเลยเด้ทั้งหมัก หมักก็ดีเด้อ ปีกายนี่ก็หมัก หมักเอาอัน หมักน้ำหมักน้ำขึ้นขูดใส่กันก็ดี กองว่าเฟียครับโคตรเลยเนาะตั้งเอาไปกินน้ำเลย แบ่งปันกันแล้วผู้ใดบ่มีก็มาเอาไปกิน หลายคักโพด อยู่อยู่สวนนี่ที่เป็นบากเลยสาม อยู่ตรงนั้นอีกสอง น่า แต่ว่าต้นน้อยก็มีได้อยู่นี่ต้นน้อยอยู่นี่ก็สาม เริ่มปลูกใหม่ เป็นหมากเลยกินเบิดปี ปีนี้กินเบิดปี ปีกายปีกายยังขาดช่วงอยู่แต่ว่าปีนี้บ่ขาด ก็สิเอาหน่วยแก่ๆไปไปให้แบ่งพี่น้องกินนั่นล่ะต้นน้อยๆก็สิเอาต้ม หน่วยแก่ๆตัดออกก็สิตัดออกเป็นหยังดอกโพด เฟียลงมาจังซี่แหม กินก็บ่ทัน ดู ได้บ่ โลนเต็มแล้วเด้เดี๋ยวนี้เริ่มโลนแล้วเด้ โลนโลนหลายคักอยู่ ญี่ปุ่นกับกองกัดโจโกอยู่ เขาสิมาเคลียร์ เคลียร์หญ้าออกเสียวแกบดำอยู่นี่ โอ้ โอ้เลยว่าไม่กินก็มาเอาไปกินได้แต่มันหลายคักจ้ะ น้อยนี่เนี่ยสิเก็บไป บ่เก็บ ง่าเดียว <laughs> ง่าเดียวจนที่เครื่องกับคู่แล้ว หลายคักอยู่ดอก ก็ได้ เออต้นอีกแล้ว เที่ยยางออกสิขวดเอาแกบดำอยู่ทางใต้นี่แกบดำมากองกันอยู่นี่ มาเริ่มเอาไปกินได้ผู้ใดก็ได้ค่ะว่ามีบักนาวกิน นี่ เป็นกับคู่อรรถเครื่องกับคู่แล้วนะ